เท้าซ้ายมากันไว้อยู่นะครับ
ใช่ครับ
เอาครับบอลยาวของบุรีรัมย์ เอาเอาธนกฤษฉกมาแล้วจริงลูกนี้เรียบร้อยครับ
เอ้า
หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้กลายเป็นว่าบุคลีครับไปตั้งบอลให้กับทางธนกฤษครับ หนึ่งศูนย์ สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
พลาดเองเลยครับชลบุรีบุคลีเหลี่ยมดีครับ ในเกมสำคัญแบบนี้ดูอีกทีครับมองแล้วบุคลีเนี่ย ไม่มีใครไปกดดันเลยครับแต่ไปจับบอลแล้วก็ไม่รู้ว่าปล่อยให้ใครเล่นด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ อยู่ใกล้บอลที่สุดแล้วครับบุคลีดูครับ ไปยืนโอ้โหยืนนิ่งด้วย
คือคือตัวเองอะจับบอลแล้วจับแล้วมันไกลตัวครับแล้วไม่ตามไปเล่นนะครับ แล้วปัญหาคือไม่ได้ระวังหลังด้วยครับโอ้ต้องชมธนกฤษนะครับสัญชาตญาณไวมากครับ
ใช่ครับ เฉลิมพงศ์ก็ไม่ได้อยู่ใกล้บอลเลยนะครับตัวเขาเองใกล้ที่สุดแต่ว่ากลายเป็นว่าไปหยุด
เห็นทาง